สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ อาจารย์เฉลิมชุมนุ้ยอีซูซุแม่ขรีจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็จะพามาดูรถสวยๆนะครับ ที่รอส่งมอบให้กับลูกค้าครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ สีขาวมุกรุ่น L DA นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก กระจังหน้าตามแบบฉบับของ อีซูซุ สองพันยี่สิบสอง นะครับ สวยงามนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มิติด้านข้างนะครับ บันไดข้างก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับ ขึ้นลงสะดวก มือจับเป็นแบบโครเมียมสวยงามนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกเรียบร้อย ท้ายขนาดใหญ่นะครับ สวยงาม พร้อมกับ กันชนท้ายที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับ ด้านหลังก็ติด ตั้งแม็กไลเนอร์นะครับ ให้กับลูกค้าเรียบร้อย คิ้วกันศาสตร์นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยหมด ถัดมานะครับ เรามาดูด้านในนะครับ รุ่น L DA ก็จะมีหน้าจอ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ สะดวกในการใช้งานนะครับ ภายในก็ทำความสะอาดให้ลูกค้า ติดตั้งพวงมาลัยสวยงามนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ อันนี้ก็แถมผ้าคลุมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับ จะดาวน้อยดาวมากนะครับ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถสอบถามกันมาได้ ในส่วนของเอกสารนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าสงสัยว่าอาชีพแบบไหนซื้อรถได้ไหม ก็ทักมานะครับ ผมจะให้คำปรึกษาว่าอาชีพแบบไหน ใช้เอกสารแบบไหนบ้าง คนค้ำต้องใช้หรือไม่ นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาในทุกขั้นตอนสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ